โยนข้อกล่าวหาที่อันตรายให้กับพรรค ประชาชนซึ่งมาตอนหลังที่พรรคก้าวไกลถูกยุบแล้ว เอาเหตุการณ์ในการไปเจรจากันที่ ฮ่องกงมาเปิดเผย ท่านทั้งหลายครับเจ็บแล้วต้องจำนะจะได้ชื่อว่าเป็นคนนี่สองครั้งนะครับ ครั้งแรก ถูกเขาสั่งสอนแล้วก็ไล่ออกจากพรรค ก่อนที่เขาจะไปร่วมมือจัดตั้งกับพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยนะก่อนจะมีรัฐบาลตบัดสัตว์เนี่ย จำวันนั้นให้ได้ จำวันนั้นให้ได้วันที่เขาอบรมสั่งสอนพวกคุณเหมือนคุณเป็นเด็กไร้เดียงสาทางการเมืองพอเขาพูดจบเขาก็ไล่พวกคุณกลับบ้านนะ จำได้ไหม คนพูดน่ะคือใครนั่งเป็นรองนายกอยู่ตอนนี้ แล้วคุณจำได้ไหมคนที่เขาเจรจากินในที่ลับเอามาไขในที่แจ้งและกล่าวหาว่าเป็นพวกต้องการจะรื้อโครงสร้างของประเทศ เจ็บแล้วต้องจำ